ก่อนจะไปต่อขอผมแวะตอบปัญหาตอนต้นเรื่องนี้ก่อนนะครับ ที่เคยมีคำถามกันว่ากำแพงเมืองจีนสามารถมองเห็นได้จากอวกาศหรือดวงจันทร์ได้ไหม คำตอบที่ชัดเจนและยืนยันโดยนักบินอวกาศทุกคน รวมถึงหยางลี่เว่ยนักบินอวกาศคนแรกของจีนคือไม่จริงครับ จากวงโคจรระดับต่ำ Low Earth Orbit คุณอาจจะมองเห็นได้ ถ้าสภาพอากาศเป็นใจสุดๆ และคุณรู้ว่าจะมองไปที่ไหนและใช้เลนส์ซูม แต่ถ้ามองด้วยตาเปล่ามันก็แทบจะเป็นไปไม่ได้ครับ เพราะกำแพงมันกว้างแค่ไม่กี่เมตร มันก็เหมือนเส้นด้ายเส้นเล็กๆ ส่วนจากดวงจันทร์นั้นลืมไปได้เลยครับ <laughs> การมองเห็นกำแพงเมืองจีนจากดวงจันทร์ก็เหมือนกับการที่คุณพยายามมองเห็นเส้นผมหนึ่งเส้น จากระยะไกล สาม กิโลเมตร มันเป็นไปไม่ได้ครับ นี่คือตำนานที่ถูกสร้างขึ้นมาในยุคหลัง <coughs> กลับมาที่เรื่องราวหลักกันนะครับ กำแพงที่ยิ่งใหญ่ที่สุดของราชวงศ์หมิง สุดท้ายมันก็กันศัตรูไม่ได้ ในปี หนึ่งพันหกร้อยสี่สิบสี่ ชาวแมนจูซึ่งเป็นชนเผ่าจากทางตะวันออกเฉียงเหนือ ไม่ใช่มองโก ได้บุกเข้ายึดกรุงปักกิ่ง และโค่นล้มราชวงศ์หมิง ก่อตั้งราชวงศ์ชิง ซึ่งเป็นราชวงศ์สุดท้ายของจีน คำถามคือ กองทัพแมนจูข้ามกำแพงที่แข็งแกร่งที่สุดมาได้ยังไง พวกเขาปีนข้ามมาหรอ <laughs> คำตอบคือไม่ครับ นี่คือบทเรียนที่เจ็บปวดที่สุดของประวัติศาสตร์ กำแพงที่ยิ่งใหญ่ที่สุดไม่ได้ล่มสลายเพราะหิน แต่ล่มสลายเพราะคน ในปี หนึ่งพันหกร้อยสี่สิบสี่ ราชวงศ์หมิงกำลังล่มสลายจากภายในอยู่แล้ว เกิดกบฏชาวนาครั้งใหญ่นำโดยหลี่จื้อเฉิง หลี่จื้อเฉิงบุกยึดกรุงปักกิ่งได้ก่อนจักรพรรดิหมิงองค์สุดท้าย ฉงเจินแขวนคอตายในขณะนั้น แม่ทัพที่เก่งที่สุดของหมิง อูซานกุ้ยกำลังคุมกองกำลังที่แข็งแกร่งที่สุด เฝ้าด่านที่สำคัญที่สุดของกำแพงเมืองจีน นั่นคือด่านซานไห่กวน ด่านที่กำแพงบรรจบกับทะเล อูซานกุ้ยตกอยู่ในสถานการณ์ที่บีบคั้น ข้างหลังเขาคือกบฏหลี่จื้อเฉิงที่เพิ่งยึดเมืองหลวงและจับครอบครัวเขาเป็นตัวประกัน ข้างหน้าเขาคือกองทัพแมนจูที่รอโอกาสบุก อูซานกุ้ยได้ตัดสินใจ เขาเปิดประตูด่านซานไห่กวน และยอมสวามิภักดิ์ต่อกองทัพแมนจู เขาเชิญกองทัพที่กำแพงถูกสร้างมาเพื่อป้องกันให้ข้ามกำแพงเข้ามา เพื่อไปปราบกบฏหลี่จื้อเฉิงด้วยกัน ชาวแมนจูเมื่อได้เข้ามาแล้วก็ไม่กลับออกไปอีกเลยครับ พวกเขายึดปักกิ่งและยึดทั้งแผ่นดินจีน กำแพงเมืองจีนไม่ได้พัง แต่มันถูกเปิดจากข้างใน นี่คือจุดจบที่แท้จริงของหน้าที่ของกำแพง